ครับ บรรยากาศวันนี้ก็ผ่านมาทางที่วัดป่าหนองแก้วนะครับ วัดป่าหนองแก้วพ่อไวก็ อดไม่ได้ครับที่จะทำคลิปลงไป เพราะว่าแต่ละเที่ยวแต่ละครั้งที่มานะครับ มาทำคลิปเนี่ย ก็ไม่เคยพลาดนะครับ ก็มีเที่ยวมีงวดที่แล้วพลาดไปครับไม่ใช่ไม่เคยพลาด มีพลาดอยู่ครับงวดที่แล้วพลาดไป นะฮะไม่เข้าเลยนะครับ อย่างงวดนี้ แป๊บหนึ่งครับ อยู่ตรงนี้ก็คือ พระศิวลีนะครับอันนี้องค์พระศิวลีนะครับ องค์ศิวลีนี่ก็ จะมี เลข3ความหน้าลง3ตัวนะครับ แล้วก็ แต่ว่าพอไหว เลข3ความหน้าลงนี้คงจะเอาหรือเปล่าไม่เอาตรงที่ปลายอังสะนะครับเนาะ ปลายอังสะนี้จะเหมือนเลข5นะครับนะ จะเหมือนเลข5เห็นไหมครับจะเหมือนเลข5ปลายอังสะนี่จะเหมือนเลข5นะครับ เอาตรงปลายอังสะนี่แหละเอาเลข5นะ เลข5ครับ เลข5ปลายอังสะ ที่องค์พระศิวลีนะครับ หน้าอุโบสถหน้าโบสถ์หน้าศาลาไหมครับไม่ใช่อุโบสถหน้าศาลา นะครับ แล้วก็ตามเนาะมาพ่อไหวจะพาไปเอา ก็ได้เอาเลขสัก3ตัวนะครับเอาเป็นตัวเลขนะครับตัวเลขไปตามพ่อไหวไปครับ ตรงนี้ก็เป็นศาลาหลวงปู่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวพ่อไหวจะเข้าเดี๋ยวพ่อไหวก็ มากราบไหว้อยู่บ่อยๆครับมาทีไรก็มาแวะกราบไหว้ครับเดี๋ยวพ่อไหวจะพาไปดูตัวเลขก่อนนะครับ เอาตัวเลขเข้าไป ให้ได้ครบ3ตัวนะครับเนาะ ไปตามไปครับ อันนี้ก็ปางนาคปก ปางนาคปกนี่ประจำ วันเกิดวันเสาร์นะครับวันเสาร์ แต่ว่าองค์นี้ ปางประธานอภัย นะครับประธานอภัย ยกมือทั้งสองข้างขึ้นเลยครับ ยกมือทั้งสองข้างเลย เอา ไปดูตัวเลขครับไปดูตัวเลขครับดูปางไปเรื่อยแล้วก็ไปดูตัวเลขนะครับเนาะ อยู่ที่ปางพระคันธราชนะครับปางพระคันธราช เอาได้เลข5มาตัวหนึ่งแล้วแล้วก็ไปปางพระคันธราชนะครับเนาะ อันนี้ก็ปางพระคันธราชนะครับ ปางพระคันธราชนี้จะมีเลข8นะครับเลข8อยู่ตรงผ้าผูกเอวนะ พอไว้จะพาไปดูเลข8นะครับ เลข8นะครับเป็นผ้าผูกเอวนี่จะผูกเหมือนลักษณะเหมือนเลข8นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะเหมือนเลข8นะครับไม่ใช่ลักษณะแล้วครับเป็นเลข8เลยแหละครับ เลข8เลย ครับ แล้วก็เราได้มาจาก พระศิวลี เลข5อยู่ที่ปลายอังสะ แล้วก็มาได้ เลข8อยู่ที่ พระคันธราชนะครับ เลข8เลข8คันธราชนะครับ แล้วก็เราก็จะไปเอาเลขอีกตัวหนึ่งครับ ตอนนี้จะไปเอาเลข อยู่ที่ พระทิพเนตรนะครับ พระทิพเนตรครับ เอาไปเลข3ตัวแล้วก็ไปตัดเล่น2ตัวเอานะครับเนาะไปตามเข้าไปครับ ตามไปเรื่อยครับไปดู แต่ เอา เลข0นี่ ครับ ที่จริงแล้วพระทิพเนตรเนี่ยครับ มันมีเลขทั้งหมด3ตัวนะครับแต่ว่าจะเอาองค์ละตัวก็ได้นะครับจะเอาองค์ละตัวเลขเอาองค์ตัวนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอารวมกันเลยมันก็ให้เอาตัวเดียวก่อนนะครับองค์ละตัวนะเนาะ องค์ละตัว ที่พระทิพเนตรเนี่ยพ่อไหวจะเอาเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เคยพ่อไหวก็เคยมาทำอยู่นะครับที่ เป็นเลข0นะครับตัวนี้นะครับเลข0มันอยู่คู่กันนะครับ9กับ0นะครับ แต่ถ้าใครชอบ90ก็เอา09นะครับแต่พ่อไหวจะเอาเป็น0ตัวเดียวนะครับ เอาไปคู่กับเลข8เลข5นะครับ จะเอาเป็น850หรือ058นะครับ3ตัวนะครับ แต่ถ้าตัดเล่นไป2ตัวก็5005 5885 8008นะครับ ตัดไปเล่น2ตัวเอา นะครับ ถ้าใครชอบ3ตัวพอไหวก็จะลง3ตัวไปให้นะครับ แล้วก็ จะเน้น2ตัวเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ครับ เน้น2ตัวเป็นส่วนใหญ่ครับ เอาว่าช่วง ถ้าเข้า3ตัว ก็ดีครับถ้าเข้า3ตัวก็ดี แต่ว่ามันชอบที่จริงแล้วตรงนี้มันจะเข้า เอาว่าง่ายๆเนาะ เลขอยู่ของวัดป่าหนองแก้วเนี่ยสิมักเข้า2ตัวครับบน2ล่าง2ครับ สิถือมาอย่างสั่นครับ ถ้าไปโลภเอา3ตัวที่ย่ำใดหัน บ่ค่อยเข่าครับบอกง่ายๆ พอภาษาอีสานบ้านเฮาซะเนาะมันมีคนฟังนำแน่ อาจจะคนทั้งใต้ทั้งเหนือฟังเขาอาจจะบ่รู้เรื่องนะครับเนาะก็ว่า เฮาก็บ่ไทยไปแน่ไทยลาวปนกันไปเอาตามนั้นครับเพราะว่าพ่อไหวก็ เฮ็ดคลิปลงไปนี่ คนก็เบิ่งของพ่อไหวก็หลายพอสมควรนะครับแต่ว่า ทางใต้ก็มีนะครับเนาะตามที่ เคยไป แล่นรถอยู่ครับสมัยนั้นพอไว้แล่นรถอยู่ก็เคยเห็น คนไตคนหยังเขามาเบิ่งอยู่ครับแล้วก็คนเหนือก็รู้จักหลายคนอยู่ครับทั้งเหนือก็ได้ เขาก็เบาลาวกับไทยผสมกันไปนะครับเนาะอันนี้เป็น กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไหวด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไหวด้วยครับแล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับพ่อไหวทำให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ เอา นี่นะครับ ถ้าชอบ2ตัว9009นะครับ9009แล้วก็ มันจะมี2ตัวพ่อไหวจะตัดเล่นทำเป็นตัวเลขเอาไว้ให้นะครับทำตัวเลขไว้ให้ก็ดูตามตัวเลขนะครับ ถ้าชอบตัวไหนก็ตัดเล่นตัวนั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไหวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อไหวทำคลิป เรื่อยๆครับ จะคลิปใหม่ๆจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับถ้ากดไลค์กดแชร์นะครับแต่ว่ารูปกระดิ่งของพ่อไหวยังไม่มีนะครับ <laughs> มารูปกระดิ่งยังไม่มีนะครับเพราะว่า ยังหาเพื่อนทำกระดิ่งให้ไม่ได้ <laughs> ยังทำไม่เป็น <laughs> พูดง่ายๆขายขี้หน้าจากของแท้เฮ็ดบ่เป็นว่าท่านมาเป็น YouTube บ่ได้เฮ็ดรูปกระดิ่งบ่เป็น <laughs> เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้มีโชคลาภกันทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ